เข้าป่าครับมื้อนี้ เข้าป่าเข้าป่า หาเก็บบักม่วงครับพี่น้องเก็บบักม่วงไปดองครับ เดี๋ยวละทางเดี๋ยวละ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เก็บบักม่วงไปดองพี่น้อง เก็บมะม่วงเก็บมะม่วง เก็บมะม่วงไปดองกันครับ เข้าป่าบักม่วงเด้อมื้อนี้ เข้าป่าหามะม่วง เข้าป่าหามะม่วง ไป มื้อนี้มากับทีมงานครับ กระแตพี่น้องกระแต กระแตกระแต ไปแล้วไปแล้ว แตกระลอก โอ้ ตั้งได้ ตั้งได้ ส่งเสียงไง ตั้งได้ละบัดนี้ เออ ทางใด นี่ครับพี่น้องม่วง ม่วงล้วน มาหาเงี้ยไข่มดแดงพร้อมนะครับ มาเบิ่งมดแดงพร้อมมาพ่อบักม่วงเอาบักม่วงเลย ไปดอง เอ้าสร้างอะไรกันหมด โอ้ ทางใด เอ้ามีเสียงแล้วพี่น้อง <laughs> ไอ้บ้า ได้หน่อยเถอะ เบิ่งหมกม่วงพี่น้อง เฮ้ยมอดไปเถอะ ม่วงครับม่วงกำลังสุกเลย มันงามๆเลย อืม เก็บเอา เฮ้ยมอดไปทางไหน ต้นข้างในนะสองสามต้นที่เราเอาที่แรกเอาบ้านหมดดิ นี่ดิ ต้นนี้ก็มีต้นนี้ ครับ พี่มาเอาต้นพี่ มาเอาต้นพี่ก่อน สุกบ่ สุกล้นบ่ มาเอาต้นนี้ก่อนนี่ เฮ้ยต้นนี้หลายอยู่บ่
อืม
หลายอยู่
เนี่ยมันคืออะไร ยังดู
มาเอาต้นนี้ก่อน
เฮ้ยถุงนั้นมันได้ออกมานะบ่
นี่ดินี่ปุ่น นี่คือหัก นี่หักดิ
มาหยังมาเอาพี่ก่อนหวี มาเอาพี่ก่อน ต้นเดียวนี่ก็ออกไปแล้วนี่ หลายหน่วยอยู่ ตามมาได้น้ำมันน้ำบ่
บ่ มาเก็บบักม่วงพี่น้อง
มีใครสดสุด
<laughs> ไอ้สดเลย ไอ้สดไอ้สด อ๋อ เตียกมันสิ
เราบ่มาหรอกแม่งดึกดอกนี่
มันสิบ่ขึ้น โอ้ยถือเกียด โอ้โอ้ มีหมดบ่นี่ ฮะ มีหมดบ่นี่ มีหมดบ่ ทั้งปุ่นบ่
ใช่แล้วน้ำกินอยู่ใช่ละ
ทั้งปุ่นเด้บ่ได้มา
นี่ของมันต้นมัน
ฟ้าลั่นเนี่ยนี่
เอ้ยว่า
ลั่นฟ้าฟ้าลั่นฟ้า
ฟ้าลั่นนี่แหลกบ่เดี๋ยวนะ
พูด
นี่แม่กูเบิ่งหมากว่าบอกมองแหลกหรือฟ้าลั่นน่ะ
แรก
โอ้ยมอง แหลก เออมองแหลก
พูดหน่อยต้นพูด นั่นละเข้าไปทั้งหลายหน่วยอยู่ นั่นละ นี่ทั้ง
ครับเอา อู้
จะมาตั้มได้มั้ย
ครับเอาน้ำเรา
เดี๋ยว โอ้ เอาเยอะเลย
โอ้ย เจ็บตัวเหรอวะ
คือทุเรียนนี่ เนี่ยเออนับอยู่เบิ่ง อ่ะทุเรียนก็นับมาสิ
เอาเอวครับ เอาเอวครับเอาเอวครับ กัน มันเขา
ไม่มาเข้าก็รู้หน่อยนะ
กันเอวต่ำ
แปลว่าต้นเขาไม่ย้ายใหม่ เรา หอม หอมหวาน ตกหลุมรักตุ่มเลย
ทุกลุม ว่า ลุม โอ้ถึงกับขาหักเลยนี่
แต่ของตัวได้หลายตาหักดีเลย
คิด
มามามาต่อต่อต่อ
ไปพี่น้องไปขอป้าขอป้า ทั้งคนเจ้าย่างมือไป ข้างในนะ โอ้พ่นปวกเสี้ยนตุนตัวนี้ ลมดีอยู่ ข้างมดแดงก็หลายหลายพี่น้อง ไปไหมไปไหมครับไหมครับไหม อืมครับอู้อู้
เดี๋ยวน่าจะ
โอ้หนักเลย มามา
ยังพูดได้ ขนเลย เอาขนเลยครับ
มึงก็เอาเด็กบกม่วงอยู่หั่น
มามากินไปทางข้างใน นี่นี่เร็ว
ว่ามาพี่เดี๋ยวผมเก็บให้ เอาไป
พูดที่พูดที่พูด เห็นไหม
เก็บบักม่วงครับพี่น้อง บักม่วงปลานะครับ บักม่วงปลาบักม่วงปลา
ปลาหัวให้เจ้าดิ
อืมปลาบักม่วง
โอ้โห
ปลา ปลาบักม่วงกระเจ้า
อยู่ประมาณแห้งเดี๋ยวเราเดี๋ยวมันก็
ติดต้นไม้เนาะ
เดี๋ยวมันก็ โอ้แก่เปิดมันโอ้เหลืองไหม โอ้ยเห็นบางเทเวได้ยังนี่
ยางอันนี้นะเสื้อเขาหลงเลย
โอ้ จะเขาลงให้ยังนี่ นั่นจะมึงหลงเขาเลย ลงมาพี่น้องลงมาลงมาลงมาที่
หัวเมียคู่นั่น
ดูไหน ไม่ให้ยัง เจ้าเราไปยึด ไม่รู้กัน เดี๋ยวเธอกันเนาะมีหมากไว้นะ
มีแล้ว
ไม่น้อยนะ
ไม่ไหวเลย
ถอยลงมาลูกมันเด้อ
พูดอ่ะสามสี่ร้อย
ลูกก็เลิกกัน รับที่ดีกับใครอยู่ลงมาแรงงามมันแตกเบิดเนี่ย
โอ้ไปรับเป็นปลาเนาะไปต้นปลาเนาะ
ที่แขกไหม
เนี่ยมาฟังนี่มาฟังนี่
โอเคไหม
ติดไข่มดแดงด้วยเลย กำลังมดแดงนี่
เอาเข้า
กำลังมดแดงเดี๋ยวไปอีกอ่ะ
พี่พี่พี่ไปพักน้ำบนนิ้วน้ำ
มามาไม่เช้ามาเดี๋ยวไปกินน้ำไป ไป
ต้องทิ้งไปล่ะ ไม่หลังเลยว่ะ
อยู่ข้างหลังอ่ะกระแป๋งอะทับอยู่นะ
กินมาไหม
เขาว่างยาไอ้กระแป๋งทับไว้
ตาคนกล้องมาทางพี่นะปะ
ขอบ ขอบไว้
ไปเป็นหลักฐานนะ ได้ล่ะ เนี่ยเห็นอยู่ได้อะไรกิน เห็นทหารอยู่ ส่วนส่วน เอาเอานี่นี่ส่วนนี้
ลูกไม่เป็น จะสอยมาลงใจเลย
เด้อ อ่ะ
โอ้
ยัง บ่ทันตก
ก็แต่เป็นเปี้ยงแบบนี้
ฮะ
เนี่ย
บ่ทันตก
โอ้โหมันแตกเป็นเปี้ยง
บ่ เด้อ เออ
นู่น
ไป
ต้องไปอีก
เด้
ของข้างในของข้างใน นู่นเห็นไหม นู่นลูกใหญ่เลย นู่นหลายลูกเลย ไปไปไปเออ
โอ้นี่บ่
เออแง่เข้าไป ไม่ได้ก็จะไปอีก
มันเป็นเตียงมันติ
ไปเรื่องมัน
เด้อ
โอ้ โอ้มันไงเอาอีกเด้อเอาไปอีก เอาไปอีก
สุดบ่
เอาไปอีก เราเดี๋ยวไปนอกนี่จริง มาเลยแล้ว
เอาเลยเร็ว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 
อุ้ยหัวกู อีกอีกฟังนู่นฟังนู่น
เฮ้ย
เยอะไปต่อไปฟังนู่น
เดี๋ยวต้นนี้มัน
ได้ล่ะ
เห็นบ่นู่น
ไม่รู้เนี่ยมันเห็นอยู่ตรงไหน
โอ้
เห็นแหวนอยู่น่ะ แหวนอยู่น่ะ แหวนอยู่น่ะ เออนั่นแหละ
เหี่ยวเด้อ
เอาเด้อ
เออ
เขาเรื่องเนี่ย
เออ มันไป ลุงทุกหัว
มาเต้มาเต้ มาตุกตุน นี่วะ
หมดว่าลูกหน่อยเลย ไปมาว่าลูกไง
นะพอดี
มาหน่อย
เห็นบ่ไปมาเพียงหนึ่ง ขาดไหนไหนมาเพียง ฟังนู่นฟังนู่นนู่น ไปมันลูกไง
ไปแง่นั่นพูดถึงว่าตั้งอยู่
ยังไงให้หมด
ที่จะลูก
หลายลูกเลย มาดูมัน
เด้อ
หลายลูก ลูกลูกกันนี่
เดี๋ยวเอาใหม่ไปก่อน
มามามาฟังนี่
โอ้ยเจ็ดเจ็ดระวัง
มาฟังนี่
เอาดิไป
มีคนเบิ่งบ่เด้อ
ตามผม
ไปรับไป